ชาวไทยยวนนี้นาสืบกันมาแต่บรรพกาลแต่เดิมเราอยู่เชียงแสนแคว้นดินแดนมีมานานปู่เจ้าเรา
จะเบิกพระพุธจะเบิกพระฤหัสจะเบิกพระศุกร์จะเบิกพระเสาร์จะเบิกพระราหูจะเบิกพระเกศจะเบิกพระเพชรฉลูกันทั้งเจ็ดชั้นแหวนลูกกันทำเป็นพระพิโรธหา ปิยังกายโยทิสาปาโมขัต คานุภาเวนะจะสู่พระคาถาด้วยในข้อว่าคนทั้งหลายพุทธังสะ ระโหมาเลสะเอหิมาเลมานะอาคทายะอาคทาหิธัมมังสรหิโสมาเลสะเอหิมา เทวานะมามิ วิษณุกังกันเจวะ ตามามัง พระวันตุบัดนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญองค์พระวิษณุกังก่อนยอกรขึ้นปนขึ้นเหนือเกศาการโยธาขอเชิญท่านลงมาอำนวยช่วย ภริตวะ ธรรมสวนกาโลอะยัมปะทันตาคูรักคูจำคุณแอกคุณนำกูสั่งกูสอนตาเรื่องเดชวิเศษสดพระพุทธ17คุณพระฤหัส19คุณพระเสาร์10คุณพระรามสัพพะโสถีพระวันตุเม ขอให้คณะภาพบรรเลงเพลง ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะเชิญองค์เข้าสู่ณมณฑลสถานราชพิธี เวสสุวรรณท่านท้าวคิริเนศท่านท้าวหัสกันมีคุณพระราหู พระพิเภกทศกัณฐ์กุมภกันอินทรชิตเหล่ามาสูนตลอดยักษ์ที่มีคุณทุกองค์ทุกภาคทุกปางเสด็จเข้าสู่ณมณฑลสถานราชพิธี โอม เวสพุทธะเวสพุทธะเว แจกธูปให้ท่านนะครับส่งไปเลยกี่ดอกก็ได้นะครับแต่ในการปักนะครับเครื่องสังเวยทั้งหมดปักหนึ่งดอกนะครับปักหนึ่งดอกทีนี้การปักนั้นนะครับขอให้ปักเฉียงๆนะครับเพื่อที่วางนะครับที่ให้ความไว้วางใจ นะครับในกระผมนะครับผู้นำทีมงานของสตศิลป์นะครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงด้วยวงดนตรีของคุณสมเกียรติบ้านโป่งธนูนะครับซึ่งมาบรรเลงเพลงหน้าภาคนะครับ ว่าเพราะว่าโขนให้คงแต่งตัวช้านิดนึงนะครับจะได้ไม่ร้อนเดี๋ยวพวกโขนร้อนได้ อานัง พมเม พมมัง อินตรัง เทวานัง ทั้งหลาย เทวดาที่ล่องหนสัญจรไปมา ลุกขเทวดา เราก็ให้คุณพี่นะครับคุณพี่ ที่เป็นประธาน ครับขอให้ท่านที่เดินทางมาในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวย หายาตาธิปติ ตัสสานุอัญมณีเป็นต้นเป็นเจ้าแห่งอสูรยุคกะ วิคาเตตุ ปิสาจะเก โตอะระหะโตสัมมา ในณสถานที่นี้เป็นสิ่งที่คนเรามองเห็นทุกท่านสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งอย่าได้เจ็บ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนจยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริรานิ ปฏิคันหตุ อัมหากังบริวารนี้ แด่พระ พร้อมของบริวารนี้ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สาธุ
ยกอ่าน เดี๋ยวยก ที่กรวดน้ำไหม ขออนุญาตหยิบที่กรวดน้ำให้ท่านนายกแล้วก็ให้ท่านผู้มีเกียรติ
อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมโตสังกปา จัง พลังชยสิทธิพลังสิริอายุตวันโน จะภวาสาจะอายุจะเทวเสติมังคลัง ราคันตุ
เบิกเนตรนะเบิกเนตรนะแล้วว่าถ้าประสงค์ก็จะได้ปัดเป่าของเรานะให้เราให้หมดไปว่าอย่างนั้น ไว้ว่าสอทอน้ำนะอีกสักครู่หนึ่งนะแล้ว
สาธุ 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 สาธุ
เอาไปแบ่ง เอาไปแบ่งกัน
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ สาธุ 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 เอาแล้ว ถึงแล้ว
ทั่วถึงทุกท่านทุกคนเลยเนาะ หลังจากเสร็จพิธีหนึ่งแล้วก็จะมีการรำนะการรำ อวยพรเพื่อถวาย เอาเรื่องเอาชัยนะ ก็มีเลข 67 นะมีปากกาจดไว้เลยนะเลข นะมีโฆษกของอาจารย์วิสัน ทิพย์แก้วนะซึ่งเดินทางมาจากวัดพระพุทธฉาย และก็ชุมชนในเครือข่ายของวัดพุทธฉาย พร้อม สารวัตรลง ขอรายชื่อจะได้ประกาศ รายชื่อลงทานนะรายชื่อลงทานเนาะ
น้ำไม่มาถ่ายรูปเมื่อกี้เนี่ย
นางข้าสมาบวงสรวงองค์ สิริมหา โมนี ขอสรรพสิ่งข้านี้ล้วนมาเป็นสี อยู่สุขีเฮายังเย็นสุข นั่งปุ่มเก่าเนื้อเทียน ตาเทียนทอง น้องกายปฏิภา มีนำโม ซอย รวม
14 ชั้น บาดาลกราบกรานนาค นาคิน เสด็จตรงลงมายังดิน พร้อมทั้งองค์อินทร์สู่ปรำพิธี ขอ ให้ ครูบาทั้งหลายในสามโลกนี้ พัก ลักจำครูที่ชี้นำให้ทำความดี ทุกองค์เชิญลงมา ที่นี่ อีกทั้ง รากไม้ ยกฐานกำนน ธูปเทียนเสมอหน้า ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วเมืองรุ่งเรืองตลอดไป รักปกปักรักษา ขอท่าน เมตตา วันท่าน
หลายองค์ไม่ได้กล่าวนามไว้ ช่วยให้ปลอดภัย ตลอดกาลนาน ช่วยดลจิตดล ใจ ทำอะไร หลาย
เรียนเชิญนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณ ท้าวงพรหมา เป็นชาติลม มงกุฎมานะเสด็จเหนือ บุกดา ละมีนางกำมาละพัดโบก มอง
พี่นีเห็นมีดอกไม้ป่ะ จะกลับแล้วเหรอ จะกลับ เก็บไว้ก่อนนะ
จะ ทศพัฒน์แห่งนครลงกาแม่คุณเอ้ย ว่าจอมกุมภาแห่งลงกา แต่จงเป็นไปให้ในเวลา ไม่มีใครกล้าให้จะมาต่อกรอน ไม่มีใครกล้าให้จะมาต่อกร เพราะต่างเขาย่อมรู้ดีจักยา ละมิดละเอกละเวทละมนละมิดละเอกละเวทละมนก็บังกายหายต้องพ่อแม่อะไรต้องรีบทูเด็ดพี่มา
ก็คือว่า มณโฑนั่นน่ะตอนนี้มณโฑมีพระสวามีถึงสองคนแต่ถ้าเกิดว่ามณโฑนั้นมีสวามีคนที่สามขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็พิธีหุงน้ำทิพย์นั้นก็จะไม่สามารถใช้งานได้ต่อไปเพคะ
แหม ดูเถอะที คิดจะมีใหม่มีสองไม่พอใจจะทิ้งยักษ์ใหญ่ไปมีอีกเหรอ
เสด็จพี่มีสามของฉันยังไม่ว่าเลยนะเพคะหรือสี่ห้าหกก็ไม่รู้
เอาอย่างนี้มาดูเสด็จพี่จะต้องดูแลให้ดีไม่ให้ผู้ใดมาทำ
ต่อไป ถวายบังคม
ไม่
ข้า
แปลก
ราชา จอมลงนาผู้ยิ่งใหญ่ ในแผ่นดิน
ครับตอนนี้ทางกรรมการวัดได้นำอาหารที่แจกจ่ายนะครับแจกแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญเจริญสุขเถอะเฮ้ยไอ้ยักษ์หน้าแปลก
พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ยหน้าตาเป็นคนใครปล่อยให้มึงเข้ามา
ไอ้ทหารหน้าตาเนี่ยมันบอกให้ข้ากระหม่อมเข้ามาที่นี่
แล้วมึงมาเนี่ยมึงประสงค์สิ่งใดล่ะ
สิ่งที่จะ
เด็กพี่ว้าเหวไปหลายวันหามันโทอาคีเห็นนางช้างโอ้โหผิวนวลเลี่ยมสวยพี่อดใจไม่ไหว
แก้ตัวผมฉันรับได้พระเอกหน้าตามันจิ้มลิ้มผมฉันไม่อยากมีลูกเหมือนกันไหมคะ
แหมไม่ได้เลยเอา คิดว่าเอาละเสด็จพ่อจะยอมรับเจ้าเป็นราชโอรสและจะขอ
เป็นข้าของผู้ทรอะไรลอยเป็นไรข้า เจ็บใจผู้สกายทางที่เราไม่พอนะ ทุกคนไม่เช่นกันใคร จะเป็นพวกโหดด้วยกัน
กระทั่งทอง ว่า พระครู
ต้องคด
ด้วยกันไปฝ่าฟันเหล่าปัจจา ว่าพระวิชาเทพระภูมิก็ยาตรา
เจ้าเสด็จแล้ว ยกจก
ในนามของข้าพคีรีวัน ไม่รู้ราวแปลกๆเอาทำไมอ่ะลูกใครอ๋อ นี่แน่เราไม่รู้จักว่ากูเนี่ยเป็นใคร ไม่ต้องสงสัยถ้าสงสัยต้องให้ตังค์
ใครสงสัยเนี่ย
เออไม่ได้นินทาเยอะเยอะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับ
เวลามาถือถุงเปล่า ทำไมเวลากลับมีแม่เลย
อย่าให้มา
ของพี่ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันเลยกระเป๋า
เป็นใครเป็นใครที่ไหน